เรื่องราวในพระสุบินนิมิตของพระนางสิริมหามายา ก่อนที่พระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะจะเสด็จมาถือปฏิสนธิในพระครรภ์ ในพระสุบินนิมิตนั้น พระนางทรงฝันว่า ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ได้อัญเชิญพระนาง พร้อมพระแท่นที่บรรทมไปยังป่าหิมพานต์ เหล่าเทพธิดาได้อัญเชิญพระนางไปสรงน้ำในสระอโนดาต ชำระล้างมลทิน แล้วทรงผลัดด้วยผ้าทิพย์ ประดับด้วยดอกไม้อันเป็นทิพย์ หลังจากนั้นได้เข้าที่บรรทมในวิมานทองบนภูเขาเงิน ขณะนั้นพระยาช้างเผือกเชือกหนึ่ง ชูงวงจับดอกบัวขาวที่เพิ่งแย้มบาน มีกลิ่นหอม จากภูเขาทองด้านทิศตะวันออก ได้เดินเข้าไปในวิมาน แล้วเวียนรอบพระแท่นที่บรรทมสามรอบ ก่อนที่จะเสด็จเข้าไปในพระครรภ์ของพระนางทางสีข้างเบื้องขวา พระสุบินนิมิตนี้ถูกทำนายว่า พระนางจะทรงมีพระโอรส ซึ่งถ้าอยู่ครองราชย์จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ถ้าออกบวชจะได้เป็นพระพุทธเจ้า